มะลิกับวัววิเศษ กาลครั้งหนึ่งในหมู่บ้านเล็กๆที่เงียบสงบ มะลิอาศัยอยู่กับพ่อแม่ในกระท่อมเก่าๆริมทุ่งนา แม้พวกเขาจะไม่ได้ร่ำรวย แต่ก็ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายและมีความสุข พ่อของมะลิเป็นคนใจดีและขยันขันแข็ง เขามักจะช่วยเหลือผู้คนในหมู่บ้านอยู่เสมอ แต่อยู่มาวันหนึ่ง โชคชะตาก็เริ่มเล่นตลกกับพวกเขา พ่อของมะลิเริ่มป่วยหนัก เขารู้สึกเหนื่อยง่าย ไอเรื้อรัง และไม่มีเรี่ยวแรงทำงานเหมือนเคย แต่เพราะไม่อยากให้ครอบครัวเป็นห่วง พ่อจึงเก็บความเจ็บป่วยนี้ไว้เงียบๆ เขายังคงออกไปทำงานทุกวัน ยังคงยิ้มแย้ม และดูแลทุกคนเหมือนเดิม จนกระทั่งวันหนึ่ง พ่อของมะลิอาการทรุดหนักจนทนไม่ไหว แต่ก็ยังฝืนลุกขึ้นไปทำงานตามปกติ เช้าวันนั้นเขาบอกลามะลิและแม่เหมือนเช่นทุกวัน แต่แล้ว พ่อก็ไม่กลับมาอีกเลย วันต่อมา มีชาวบ้านพบร่างของพ่อนอนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่กลางทุ่งนา เขาจากไปอย่างสงบ โดยที่ไม่เคยเอ่ยปากบอกใครเลย ว่าเขาเจ็บป่วยมานานแค่ไหน พี่สาวมะลิ ฉันมีเรื่องจะบอก มีอะไรหรอจ๊ะ แม่ของมะลิเอ่ยขึ้น พ่อของมะลิ เขาจากไปแล้วจ้า มะลิชะงัก เธอยืนตัวแข็งทื่อ มะ หมายความว่ายังไงจ๊ะ พ่อไปไหน ฉันพบพ่อของเอง นอนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่กลางทุ่งนา เขาไม่หายใจแล้ว พี่น้อยหนาเพื่อนบ้านพูดเสียงสั่น แม่เบิกตากว้าง ไม่นะ ไม่จริงใช่ไหมจ๊ะ มะลิรู้สึกเหมือนหัวใจถูกบีบแน่น น้ำตาค่อยๆไหลออกมา เธอส่ายหน้ารัวๆ ไม่จริง พ่อสัญญาว่าจะกลับบ้านทุกวัน ทำไมพ่อทิ้งมะลิไปแบบนี้ แม่โผเข้ากอดมะลิ เธอสะอื้นหนัก หัวใจของเธอแทบแตกสลาย น้ำตาหยดลงบนไหล่ลูกสาว พ่อของลูก เขาไม่เคยบอกเลยว่าเขาป่วย แม่พูดเสียงสั่น เราจะอยู่กันยังไงต่อไป เมื่อไม่มีพ่อแล้ว แม่จับมือมะลิแน่น เวลาผ่านไปหลายวัน หลังจากที่พ่อจากไป แม่ของมะลิเริ่มซูบผอมลงเรื่อยๆ เธอแทบไม่กินข้าว ไม่พูดไม่จา เอาแต่นั่งเหม่อลอยอยู่หน้ากระท่อมเล็กๆ มะลิเดินเข้าไปหาแม่ พร้อมยื่นถ้วยข้าวต้มให้ แม่จ๋า แม่ต้องกินข้าวนะ ถ้าแม่ไม่กิน แม่จะป่วยหนักนะจ๊ะ แม่ส่ายหน้าเบาๆ แม่ไม่หิวหรอกลูก แม่กินไม่ลง มะลิน้ำตาคลอ แต่แม่ต้องอยู่กับมะลินะจ๊ะ มะลิไม่อยากเสียแม่ไปอีกคน แม่เงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะมองหน้าลูกสาวด้วยสายตาอ่อนโยน แล้วพยักหน้ารับถ้วยข้าวต้มจากมะลิ แต่เพียงแค่ตักใส่ปากไม่กี่คำ แม่ก็เริ่มไออย่างหนัก มะลิตกใจ เธอรีบลูบหลังแม่ แม่ แม่เป็นอะไรจ๊ะ แม่ไม่เป็นไร ไอแค่นี้เดี๋ยวก็หาย แต่มะลิรู้ดีว่าแม่ของเธอไม่ได้ไอธรรมดา เพราะหลังจากวันนั้นแม่ของเธอก็อ่อนแอลงทุกวัน จนแทบไม่มีแรงลุกขึ้นมาทำอะไรเลย ตั้งแต่ที่พ่อจากไป แม่ของมะลิก็ป่วยออดๆแอดๆ ทำให้มะลิต้องทำงานหนักเพียงลำพัง เธอไม่เคยย่อท้อ เธอออกไปหาผักป่ามาขาย เก็บฟืนมาต้มข้าว และรับจ้างทำงานเล็กๆน้อยๆในหมู่บ้าน แต่ไม่ว่าเธอจะพยายามแค่ไหน รายได้ก็ไม่เพียงพอจะดูแลแม่ได้ดีเหมือนเมื่อก่อน บางวันพวกเขาแทบไม่มีข้าวกิน แม่ของเธอป่วยจนลุกไม่ไหว มะลิจึงตัดสินใจไปขอความช่วยเหลือจากลุงเพิ่มและป้าชื่น ซึ่งอยู่ข้างบ้าน มะลิเคาะประตูบ้านลุงเพิ่มและป้าชื่น ด้วยใบหน้าซีดเซียวและแววตาอ้อนวอน ลุงเพิ่มเปิดประตูออกมา เอ็งมาทำอะไรแต่เช้า มะลิก้มศีรษะไหว้ ลุงเพิ่มจ๋า ป้าชื่นจ๋า มะลิขอข้าวให้แม่สักกำมือได้ไหมจ๊ะ แม่ป่วยหนัก มะลิไม่มีเงินซื้อข้าว ป้าชื่นทำหน้าหงุดหงิดและเบ้ปาก ตัวเองไม่มีจะกิน ยังจะมาขอคนอื่นอีกเหรอ ลุงเพิ่มส่ายหน้าพร้อมกับถอนหายใจ ข้าวของพวกข้ากว่าจะได้มา ก็ต้องออกแรงทำงานเหมือนกัน ไม่ได้ร่วงมาจากฟ้ามะลิพูดน้ำเสียงสั่นเครือ มะลิรู้จ้ะลุง แต่แม่ป่วยหนักจริงๆ ขอข้าวแค่สักมื้อเถอะนะจ๊ะ มะลิจะรีบหาทางทำงานคืนให้แน่ๆ ป้าชื่นกอดอกและทำเสียงแข็ง มันไม่ใช่เรื่องของข้า เอ็งก็ไปหากินเองสิ จะมาขอฟรีๆได้ยังไง ลุงเพิ่มพูดเสริมทันที อย่ามาทำให้พวกข้าเดือดร้อน ถ้าอยากได้ข้าวก็ไปทำงานแลกมา มะลิน้ำตาคลอ แต่ว่าแม่มะลิไม่มีแรงแล้วจริงๆนะจ๊ะ ป้าชื่นยักไหล่และทำเสียงรำคาญ ปล่อยให้มันเป็นไปตามเวรตามกรรมเถอะ ใครเขาจะไปช่วยคนอื่นได้ตลอด ลุงเพิ่มปิดประตูใส่หน้ามะลิ ไปไป ข้าจะพักผ่อน อย่ามากวนใจ เสียงประตูถูกปิดใส่มะลิอย่างไร้เยื่อใย มะลิยืนตัวสั่นด้วยความเสียใจ ก่อนจะเดินกลับกระท่อมด้วยความผิดหวัง ขณะที่มะลิออกไปเก็บผักป่า เธอพบวัวผอมโซตัวหนึ่งเดินหลงทางอยู่ มันดูอ่อนแรงและหิวโซ มะลิสงสารจึงแบ่งหญ้าให้มันกิน วัวค่อยๆเคี้ยวหญ้าด้วยความหิวโหย ก่อนจะใช้ดวงตาอ่อนโยนมองเธอ เมื่อมะลิเก็บผักเสร็จและกำลังเดินกลับบ้าน เธอพบว่าวัวตัวนั้นเดินตามเธอมาอย่างว่าง่าย เธอไม่รู้จะทำอย่างไร จึงตัดสินใจเลี้ยงมันไว้ก่อน เผื่อว่าเจ้าของตัวจริงจะมาตามหามะลิดูแลวัวตัวนี้ด้วยความรัก เธอหาหญ้าสดๆมาให้มันกินทุกวัน อาบน้ำให้มัน และสร้างคอกเล็กๆไว้ข้างกระท่อม ขณะที่มะลิเดินไปดูวัวตามปกติ เธอพบว่ามีหยาดน้ำนมไหลออกมาจากเต้านมของมัน เธอรีบรีดนมวัวดู และเธอก็ต้องตกใจเมื่อพบว่าแม่วัวให้น้ำนมถึงหนึ่งร้อยลิตรเธอรีบวิ่งไปบอกแม่ด้วยความตื่นเต้น แม่ แม่จ๋า แม่เอียงคอมองลูกสาว มีอะไรเหรอลูก ทำไมดูตื่นเต้นแบบนี้วัวที่มะลิเก็บมาเลี้ยง วันนี้มันให้น้ำนมหนึ่งร้อยลิตรเลยจ้า แม่ตาโตด้วยความตกใจ หา ลูกพูดจริงหรือเปล่า วัวตัวนั้นจะให้นมได้มากขนาดนั้นได้อย่างไร มะลิพยักหน้าเร็วๆ จริงจ้ะแม่ มะลิลองรีดดูแล้ว น้ำนมมันไหลไม่หยุดเลย แม่ยิ้มด้วยความดีใจ ลูกของแม่ช่างมีบุญนัก เจ้าวัวตัวนี้ต้องเป็นวัววิเศษแน่ๆ ถึงได้มาอยู่กับเรา อย่างนี้ต่อไปเราจะมีนมขายแล้วนะจ๊ะแม่ มะลิจะเอาไปขายที่ตลาด แล้วเอาเงินมาซื้อข้าวและยารักษาแม่จ้ะ ขอบใจลูกมากนะ แม่ภูมิใจในตัวลูกเหลือเกิน ดูสิ แค่ลูกให้หญ้าวัวกิน วัวก็ให้พรตอบแทนเราขนาดนี้ ตั้งแต่นั้นมา เธอนำนมไปขายที่ตลาดทุกวัน ทำให้ฐานะของเธอค่อยๆดีขึ้น บ้านของเธอที่เคยขัดสน ก็เริ่มมีเงินซื้อข้าวของและยารักษาแม่ คืนหนึ่งณบ้านของลุงเพิ่มและป้าชื่น ทั้งสองนั่งสนทนากันด้วยสีหน้าครุ่นคิด เอ็งเห็นเหมือนข้าไหมยายชื่น บ้านมะลิอยู่ดีๆ ก็มีเงินซื้อข้าวของดีๆมาใช้ ซื้อยาให้แม่มันได้ทุกวัน ลุงเพิ่มถามป้าชื่น ข้าสงสัยอยู่ตั้งนาน ว่าเด็กยากจนอย่างมันจะเอาเงินมาจากไหน พอได้ยินคนในหมู่บ้านพูดถึงวัววิเศษของมัน ข้าก็เข้าใจทันที ถ้าวัวตัวนั้นเป็นของเรา ป่านนี้เราคงรวยไปแล้ว ไม่ต้องมานั่งปลูกผักขาย วันละไม่กี่บาทแบบนี้ ป้าชื่นกระซิบเบาๆ ถ้าเรามีวัวตัวนั้น เราจะขายนมในตั้งวันละร้อยลิตร ไม่ต้องทำงานอีกต่อไป ลุงเพิ่มยิ้มเจ้าเล่ห์ งั้นคืนนี้ข้าจะย่องไปขโมยมันมาเอง ป้าชื่นตาเป็นประกาย เอ็งต้องทำให้เงียบที่สุด ให้ใครจับได้ ลุงเพิ่มหัวเราะเบาๆ <laughs> ไม่ต้องห่วง ข้าเป็นใคร เคยขโมยไก่ขโมยเป็ดในตลาด ยังไม่มีใครจับได้ วัวตัวแค่นี้ไม่พ้นมือข้าหรอก ทั้งสองหัวเราะคิกคักอย่างเจ้าเล่ห์ ก่อนจะเริ่มวางแผนขโมยวัวในคืนนี้ และลุงเพิ่มกับป้าชื่น ก็ขโมยวัวได้สำเร็จ รุ่งเช้าแสงแดดอ่อนๆเริ่มส่องผ่านกิ่งไม้ ลุงเพิ่มและป้าชื่นเดินมาที่คอกวัว ถือถังไม้และเก้าอี้ตัวเล็กมาด้วย เตรียมรีดนมวัว วันนี้ข้าจะได้นมสดๆ ไปขายที่ตลาดแล้ว ลุงเพิ่มพูดขึ้นด้วยความตื่นเต้น ดีๆ รีดดีๆแล้วพี่เพิ่ม เมื่อวานข้าล้างถังนม จนสะอาดเอี่ยมเลยนะป้าชื่นหัวเราะคิกๆ ลุงเพิ่มเดินไปนั่งข้างวัว พลางลูบหลังมันเบาๆ ก่อนจะเริ่มรีดนมวัว แต่พอออกแรงบีบเท่านั้น ไม่มีหยดน้ำนมไหลออกมาแม้แต่หยดเดียว อ้าวเฮ้ย เป็นอะไรไปล่ะเนี่ย ข้ารีดตั้งนาน ทำไมนมไม่ออกเลย ป้าชื่นเห็นท่าทางของลุงเพิ่มก็เดินเข้ามาดู แล้วลองรีดบ้าง แต่ก็เหมือนกัน ไม่มีน้ำนมสักหยด ป้าชื่นทำหน้าสงสัย แปลกจริง หรือว่าวัวมันป่วย ลุงเพิ่มเริ่มหงุดหงิด เป็นไปไม่ได้ ตัวนั้นทำเพียงแค่เหลือบตามองลุงเพิ่มแล้วหันหน้าหนีป้าชื่นพึมพำเบาๆหรือว่าจะเป็นเพราะมันไม่อยากให้นมเราลุงเพิ่มชักสีหน้าวัวที่ไหนจะเลือกคนรีดนม เขาว่ามันดื้อแน่ๆ ถ้าขืนเป็นแบบนี้ข้าจะขายมันซะเลย เมื่อมะลิรู้ว่าวัวของเธอหายไปเธอตกใจมากและรีบออกมาตามหาวัวทันที ในที่สุดเธอก็พบว่า มันอยู่ในคอกของลุงเพิ่มเพื่อนบ้านของเธอนั่นเองมะลิเดินเข้าไปหาลุงเพิ่มและป้าชื่นด้วยสีหน้ากังวลแต่ยังคงมีความกล้าหาญในน้ำเสียงของเธอมะลิยกมือไหว้ลุงเพิ่มป้าชื่นจ๋าขอวัวของมะลิคืนเถอะจ้า วัวตัวนี้เป็นของมะลิ มะลิเลี้ยงมันมานานแล้วป้าชื่นยืนกอดอกของเองงั้นเหรอ วัวมันไม่มีเจ้าของมันเดินมาหาเอง พวกข้าเก็บมันมาเลี้ยงแล้วมันก็เป็นของพวกข้าสิลุงเพิ่มทำเสียงดุวัวมันเดินอยู่กลางทุ่งไม่เห็นมีตราหรือป้ายชื่อว่าเป็นของเองสักนิดมะลิน้ำตาคลอแต่ลุงเพิ่มกับป้าชื่นก็รู้ว่ามะลิเป็นคนเก็บมันมาเลี้ยงมะลิให้อาหารมันทุกวันถ้าลุงกับป้าสงสารมะลิขอให้คืนมันมาเถอะนะจ๊ะป้าชื่นหัวเราะเยาะโถเอ้ยเอ็งมันแค่เด็กยากจนจะมามีวัววิเศษได้ยังไง ของดีๆแบบนี้ ต้องเป็นของพวกข้าต่างหากมะลิอ้อนวอนมะลิขอร้องลุงกับป้าเถอะนะจ๊ะมันเป็นวัวที่มะลิรัก และมันก็รักมะลิเหมือนกันทันใดนั้นวัววิเศษที่ยืนอยู่ในคอกก็ส่งเสียงร้องดังลั่นมันกระทืบเท้าแรงๆก่อนจะสะบัดตัวจนเชือกที่ลุงเพิ่มมัดไว้ขาดกระจุยมันพุ่งตรงไปหามะลิทันที พร้อมใช้หัวถูแขนเธอเบาๆอย่างรักใคร่ป้าชื่นตาโตอะไรเนี่ย ทำไมมันวิ่งไปหาอีนางเด็กนั่นมะลิลูบหัววัวพร้อมยิ้มทั้งน้ำตาเพราะมันรู้ว่าใครรักมันจริงไงจ๊ะป้าวัวตัวนี้มอบโชคให้กับผู้ที่มีจิตใจดีไม่ใช่คนที่โลภมาก ทันใดนั้นวัววิเศษก็ส่งเสียงร้องอีกครั้งดินที่อยู่ใต้เท้าของลุงเพิ่มกับป้าชื่นก็พุ่งขึ้นมาใส่หน้าจนพวกเขาเปื้อนเลอะเทอะ ทั้งสองร้องลั่นด้วยความตกใจและอับอายก่อนจะรีบปัดดินออกจากตัวลุงเพิ่มทำหน้าหวาดกลัวข้าไม่เอามันแล้วเอ็งจะพามันไปไหนก็เชิญไปไปให้พ้นมะลิจูงวัวออกจากบ้านของลุงเพิ่มด้วยความโล่งใจ วัววิเศษเดินตามเธออย่างว่าง่ายและจากวันนั้นมาไม่มีใครกล้าแตะต้องมันอีกเลย ส่วนลุงเพิ่มกับป้าชื่นหลังจากพยายามขโมยของที่ไม่ใช่ของตนเองก็ต้องพบกับความอับอายและไม่มีโชคลาภเข้ามาหาอีกเลย